ทาทาโพสต์คลิปและภาพดีต่อใจ พี่หมอน้องเลร่วมโต๊ะดินเนอร์ในบ้านสุดอบอุ่น หลังจากถูกเพ่งเล็งกันว่าอาจจะเป็นคู่รักตามข่าวลือ นักร้องดังเตรียมหย่าสามี ซึ่งหลายคนนะครับมุ่งเป้าไปที่คู่ของนักร้องสาวอย่างอมิตาทาทายัง กับหมอ ฉัตรอดุลย์สามี เนื่องจากพักหลังมานี้ครับไม่มีรูปพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวให้เห็นกัน โดยที่ผ่านมานั้นยังไม่มีคำตอบยืนยันใดๆจากปากของทั้งคู่ นอกจากความเคลื่อนไหวของฝั่งสาวทาทา ที่ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณคนที่ส่งกำลังใจมาให้ ก่อนจะโพสต์แสดงความยินดี และโพสต์โปรโมทงานที่สามีทำขึ้นมา พร้อมกับแท็กชื่อสามีด้วย ล่าสุดนั้นครับก็มีเรื่องให้กองเชียร์ได้ยิ้มออกแล้ว เมื่อสาวทาทานั้นครับได้โพสต์ ไอ จี Story อวดฝีมือการทำสเต็กเนื้อแกะเป็นครั้งแรก ให้กับพี่หมอสามีและน้องเรลูกชายได้กิน แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับพี่หมอ เอ่ยชมฝีมือการทำอาหารของภรรยาอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการสยบข่าวลือได้แบบเนียนๆไปเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ